มินิรีวิว สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ TOYOTA REVO ROCCO 2.8G 4 Wheel ปี 2019 ค่ะ ขอแอบกระซิบนิดนึงว่าตัวนี้เป็นรุ่นตัว 4 Wheel ตัวหายากตัวหนึ่งเลย ภายนอกนะคะตกแต่งด้วยกระจังหน้าพร้อมชุดตกแต่งกันชนหน้า ไฟตัดหมอกแบบ LED กระจกมองข้างพร้อมสัญญาณไฟเลี้ยว ในส่วนของวัสดุตกแต่งภายในขอบอกเลยค่ะว่า พิเศษเฉพาะ Hilux Revo รุ่น Rocco เท่านั้น เพิ่มความหรูหราด้วยวัสดุตกแต่งสีดำเมทัลลิก ที่แผงคอนโซลหน้า ก้านพวงมาลัย ฐานเกียร์แผงข้างประตู และช่องปรับอากาศค่ะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า กระจกไฟฟ้า 4 ด้านค่ะ ระบบ Push Start สะดวกสบายด้วยระบบสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยปลายนิ้วค่ะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน รับสายโทรเข้าโทรออก เพิ่มลดเสียงได้ตามต้องการที่พวงมาลัยได้เลย จอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ MID 4.2 นิ้วคมชัดอ่านง่ายสวยงามค่ะ ระบบเครื่องเสียงพร้อม Navigator แบบหน้าจอสัมผัส รองรับระบบนำทาง T-Connect และการเชื่อมต่อ USB AUX Bluetooth พร้อมลำโพง 6 ตำแหน่งค่ะ ระบบเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะ พร้อม Manual Mode
Everybody's been there with danger on my mind. I would stand on the line of hope, and I knew I could make it. Once I knew the boundaries, I looked into the clouds and saw my face in the
มีช่องปรับอากาศสำหรับเบาะหลังเพิ่มระดับความเย็นสบายสำหรับผู้โดยสารด้านหลังด้วย
Just 'cause I look so
และขอย้ำอีกครั้งค่ะว่ารถของเราไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วม 100% หากตรวจพบเจอสามารถนำรถมาคืนพร้อมรับเงินคืนเต็มจำนวนได้เลยค่ะ และเจ้า TOYOTA REVO ROCCO 2.8G 4 Wheel ปี 2019 คันนี้ ราคาอยู่ที่ 899,000 บาทเท่านั้น ที่สำคัญเลย ฟรีดาวน์ฟรีจัด ฟรีโอน ฟรีเข้าศูนย์ก่อนปล่อย พี่ๆคนไหนสนใจอย่าลืมทักแชทมาหรือโทรมาได้ที่เบอร์ในโพสต์ได้เลยนะคะ